กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงคำพูดที่ว่านะครับ ข้างในนอนฟูกข้างนอกนอนเข่งนะครับนะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับเรามาทำความเข้าใจนะครับนะมารู้จักความหมายของคำนี้กันนะครับนะ ข้างในนอนฟูกข้างนอกนอนเข่งเขาหมายถึงอะไรนะครับนะ เขาหมายถึงคนที่อยู่ข้างในนะครับนะคนที่อยู่ข้างในคนที่ติดคุกอยู่เนี่ยนะครับหรือว่าคนที่อยู่ในสังคมเรือนจำเนี่ยนะครับ อยู่อย่างสุขสบายนะครับอยู่อย่างสุขสบายมียอดนะครับ คำว่ามียอดเนี่ยในภาษาเรือนจำเนี่ยหมายถึงว่าคนที่มีอภิสิทธิ์พิเศษกว่าคนอื่นนะครับนะ คนที่ มีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นนะครับนะเวลานอนก็นอนที่กว้างกว่าคนอื่นนะครับเวลากินก็ กินดีกว่าคนอื่นนะเวลาทำงานก็นะครับ ทำงานน้อยกว่าคนอื่นหรือบางทีไม่ต้องทำเลยนะครับนะ คนเหล่านี้เขาจะใช้คำว่าพวกมียอดนะครับนะคำว่ามียอดเนี่ยคือคนลักษณะแบบนี้พูดง่ายๆก็คือคนที่นะครับ ได้สิทธิพิเศษกว่าคนอื่นนะครับนะส่วนมากคนที่มียอดเนี่ยนะครับในบ้านหรือว่าในสังคมเรือนจำเนี่ยก็จะเป็นพวกพ่อบ้านขาใหญ่หรือว่าเป็นพวกซามูไรนะครับนะ คำว่า นะครับ ข้างในนอนฟูกข้างนอกนอนเข่งเนี่ยส่วนมากนะใช้คำว่าส่วนมากก็คือไม่ได้ทั้งหมดนะครับนะ มันจะเป็นลักษณะของซามูไรนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพ่อบ้านเนี่ยนะครับหรือว่าขาใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็จะมี นะครับธุรกิจของเขานะครับมีเงินในจำนวนหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ซามูไรเนี่ยนะครับนะ การที่จะได้ยอดเนี่ยนะครับนะต้องเป็นคนที่ทวงหนี้ได้นะครับต่อยตีได้นะครับรับจบรับแทงนะครับ ดังนั้นในสังคมเรือนจำเนี่ยหรือว่าสังคมคนคุกเนี่ยนะครับนะคนที่มียอดเหล่านี้นะครับนะก็จะมีสิทธิ์นะครับมากกว่าคนอื่นนะเวลานอนอย่างเงี้ยนะครับคำว่านอนฟูกเนี่ยนะครับเวลานอนก็จะมีที่นอนกว้างๆให้นอนนะครับนะมีคนคอยบีบนวดนะครับนอนแบบสบายๆนะครับนะมีที่นอน สองสาม ชั้นนะครับบางคนในสมัยก่อนเนี่ยนะครับนะเป็นที่นอนปิกนิกเลยนะครับนะเป็นที่นอนปิกนิกเป็นที่นอนโตโต้นะครับนะสั่งเข้าไปนะครับนะแล้วก็พับนอนแบบสบายนะครับนะไม่ต้องไปนอนเบียดกับคนอื่นนะครับนะเขาก็เรียกว่าพวกนอนฟูกนะครับนะข้างในนอนฟูกนะถ้าเราไม่มีญาติพี่น้องไม่มีอะไรบางทีเราก็แค่ได้หมอนนะครับนะ ใบหนึ่งนะครับแล้วก็นอนนะครับหรือไม่ก็นอนพื้นเลยนะครับนะต้องนอนเบียดกับคนอื่นในกรณีที่เราเป็นไอ้ปองไอ้เป๋อนะครับแล้ว ไม่มียอดนะครับนะไม่ได้อยู่บ้านใหญ่นะครับบางทีเนี่ย นะครับไปเจอสังคมที่กดขี่มากๆเนี่ยเราก็ต้องนะครับนอนข้างบล็อกนะครับนอนเบียดกันนะครับแต่คนเหล่านี้นะครับนอนฟูกเนี่ย นะครับหรือว่าคนที่มียอดเหล่านี้เขาก็จะนอนสบายนะครับนี่คือลักษณะของสังคมในเรือนจำนะที่เขาว่านอนฟูกนะครับนะ ทีนี้ทำไมว่าข้างนอกนอนเข่งนะ บางคนนะครับใช้คำว่าบางคนนะครับนะอยู่ข้างในเนี่ยสุขสบายนะครับนะ เป็นคนที่มียอดนะครับนะกินแกงซื้อนะครับนะตื่นเช้ามามีกาแฟกินมีขนมกินนะครับนะไม่ต้องทำงานนะครับนะคอยเดินตามขาใหญ่คอยรับใช้พ่อบ้านนะครับแต่ออกมาข้างนอกนะครับ นะ กลับไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมข้างนอกนะใช้ชีวิตลำบากใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆนะครับนะบางคนเนี่ยถูกสาปนะครับนะสักหน้านะครับสักขึ้นหน้าสักเต็มหน้านะครับแล้วไปทำงานไม่ได้นะครับนะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับสังคมข้างนอกเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ ไม่ได้รังเกียจแต่ การที่จะไปอยู่ร่วมกับสังคมข้างนอกไปทำงานนะครับนะไปสมัครงานนะครับหรือว่าไปทำอาชีพที่มันร่วมกับคนอื่นเนี่ยบางทีบางหน่วยงานบางบริษัทเขาไม่ได้ต้อนรับนะเขาไม่ได้ต้อนรับเขาปฏิเสธการที่จะ นำคนเหล่านี้มาร่วมงานนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ก็ใช้ชีวิตลำบากนะคำว่านอนเข่งเนี่ยนะครับ ความหมายของคำว่านอนเข่งก็คือการใช้ชีวิตแบบเล่ร่อนนะแบบลำบากนะครับนะมันมาจากอะไรครับคำว่านอนเข่งนะเพื่อนๆเคยขายของในตลาดนะเพื่อนๆจะเข้าใจนะมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะครับนะอาศัยตลาดเป็นที่หลับนอนนะครับนะรับจ้างเข็นผักในตลาดนะครับเป็นพวกเล่ร่อนนะครับนอนตามเข่งผักนอนตามแผงผักนะนอนตามหน้าตลาดนะ ความหมายหรือว่า ที่มาที่ไปก็จะประมาณนั้นนะครับดังนั้นคำว่า ข้างในนอนฟูกข้างนอกนอนเข่งเนี่ยก็หมายถึงคนที่นะครับนะอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับนะยิ่งใหญ่นะใช้ชีวิตสุขสบายนะครับนะกินดีอยู่ดี แต่ในทางกลับกันเวลาออกมาใช้สังใช้ชีวิตกับสังคมข้างนอกนะครับกับใช้ชีวิตลำบากนะครับนะต้องคอยหลบหลบซ่อนๆนะครับนะไปทำงานกับคนอื่นก็ไม่มีใครต้อนรับนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องกลับไปปล้นจี้กลับไปขายยานะกลับไปเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยนะครับนะ เป็นที่รังเกียจของสังคมข้างนอกนะแต่พอเข้าไปข้างในกลับเป็นที่ยอมรับนะนี่ก็คือที่มาที่ไปของคำว่าข้างในนอนฟูกข้างนอกนอนเข่งนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแค่บางส่วนนะครับบางคนเนี่ยนอนข้างในสบายนะครับนะเป็นพ่อบ้านเป็นขาใหญ่อยู่ข้างนอกเขามีครอบครัวคอย support มีเงินออกมามีธุรกิจของตัวเองอันนั้นเราไม่นับนะแต่ในบางส่วนเข้าไปข้างในเพื่อนคอยต้อนรับเฮ้ยมาอยู่บ้านผมมาอยู่กับขาใหญ่มาอยู่กับพ่อบ้าน แต่ออกมาข้างนอกกลายเป็นคนเล่ร่อนนะครับนะต้องเช่าห้องอยู่นะย้ายห้องไปเรื่อยย้ายที่อยู่ไปเรื่อยนะครับนะไปทำงานโรงงานก็ไม่มีใครรับนะต้องอาศัยปล้นเขากินต้องอาศัยลักเล็กขโมยน้อยนะขายยาก็ไปบิดยาเขานะครับนะเป็นที่รังเกียจของสังคมข้างนอกนะครับ นะไปทำงาน นะก็ไม่มีใคร ให้ทำนี่คือความหมายนะครับข้างในนอนฟูกข้างนอกนอนเข่งนะหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะทำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้าใจความหมายนะครับนะคนที่อยู่ในคุกยิ่งใหญ่แต่ออกมาข้างนอกใช้ชีวิตเล่ร่อน นี่คือความหมายตรงๆของคำว่าข้างในนอนฟูกข้างนอกนอนเข่งขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม